จองรักเมียจำยอม บทที่หนึ่ง ดวงตาคมกริบจับจ้องอยู่ที่หญิงสาววัยสิบแปดปีบริบูรณ์ที่กำลังก้มหน้านิ่งอยู่ต่อหน้าเขา เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นเพิ่งจะหยุดเงียบลงเมื่อครู่ที่ผ่านมา ในที่สุด ปากอิ่มแดงระเรื่อก็เอ่ยเสียงแผ่วเบาอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว ขอให้ทูอยู่ที่นี่กับนกรได้ไหมคะ คำถามตรงๆนั้นทำให้นกรอึ้งไปครู่ใหญ่ คิ้วหนาย่นเข้าหากันอย่างใช้ความคิด แล้วน้าจะบอกน้าอ้อของเราอย่างไรล่ะ ชายหนุ่มย้อนถาม บังเกิดเป็นความเงียบงันอยู่พักใหญ่ นกรถอนใจกับปัญหาอันหนักอึ้งที่เขากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ เมื่อสองวันที่แล้วเพียงอเพื่อนสนิทโทรมาหาให้เขาช่วยตามหาหลานสาวของเธอ ซึ่งก็คือเพียงพทู เด็กสาวที่นั่งอยู่ต่อหน้าเขาตรงนี้ และเธอก็มาอยู่ที่บ้านเขาได้สองวันกับอีกสองคืนแล้ว ในวันแรกหลังจากที่เขาวางสายจากเพื่อนได้ไม่นาน เสียงกริ่งหน้าประตูรั้วก็ดังขึ้น เขาออกมาดูแล้วพบว่าเป็นเพียงพทูที่ทุกคนกำลังตามหา เขารีบเปิดประตูให้สาวน้อยที่เคยสดใสร่าเริง บัดนี้หน้าตามอมแมมดูไม่ได้ ดวงตาแดงก่ำช้ำบวมเหมือนผ่านการร้องไห้มาอย่างหนัก ให้เธอเข้ามาในบ้าน ก่อนที่เขาจะทันได้สอบถามอะไร เธอบอกว่าจะขออยู่กับเขาสักสองสามวัน ตอนแรกเขาเดาว่าเธอน่าจะมีปัญหาเดิมๆ คือทะเลาะกับเพียงอผู้เป็นน้าสาว ความเป็นวัยรุ่นฮอร์โมนกำลังพลุ่งพล่าน ความคิดความอ่านก็คงไม่ตรงกันกับผู้ใหญ่ จึงได้หนีมาหาเขาเหมือนเช่นทุกครั้ง พอสบายใจแล้วก็ให้เขาไปส่งที่บ้าน ตั้งแต่เล็กจนโตเพียงพทูทำเช่นนี้มาเสมอ เขากับเพียงอเป็นเพื่อนเรียนด้วยกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมปลาย ในเวลานั้น เพียงพทูยังเด็กมากเพิ่งจะมีอายุได้เพียงหนึ่งปี เพียงออยู่กับเพียงใจซึ่งเป็นพี่สาวสองคน เพราะพ่อแม่ของทั้งสองนั้นเสียชีวิตไปหมดแล้ว เมื่อเพียงใจแต่งงาน เพียงอก็ยังอยู่ในอุปการะของเพียงใจ ถึงแม้เวลานั้นเธอจะได้งานทำแล้วก็ตาม แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับครอบครัวนั้น เมื่อเพียงใจและสามีของเธอเดินทางไปทำธุระที่ต่างจังหวัด แล้วเกิดประสบอุบัติเหตุจนทั้งคู่เสียชีวิต โชคยังดีที่ในวันนั้น สองสามีภรรยาได้ฝากลูกสาวไว้กับเพียงอ เด็กหญิงเพียงพทูในเวลานั้นจึงเติบโตมาเป็นสาวน้อยแรกรุ่นในวันนี้ เพียงอออกทำงานเลี้ยงดูตัวเองและส่งเสียหลานสาวให้ร่ำเรียนนับตั้งแต่นั้นเรื่อยมา ผ่านมาแล้วเป็นเวลาสิบเจ็ดปี เขาเองก็เอ็นดูเด็กสาวอยู่เป็นทุน ช่วยไปรับไปส่งที่โรงเรียน ยามที่เพียงอต้องออกไปทำงานนอกพื้นที่ บ้านหลังนี้ จึงเป็นที่พักพิงของเพียงพทูอยู่เสมอ หลานของเพื่อนก็เหมือนหลานของตัวเอง เขาจึงเป็นหูเป็นตา ดูแลช่วยเพียงอมาตั้งแต่ต้น ยิ่งตอนนี้เพียงอก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กับหลานสาวเหมือนก่อน เพราะกำลังยุ่งอยู่กับการเลี้ยงดูลูกแฝด เด็กชายวัยอนุบาลสองคน สามีของเพียงอนั้นเป็นเสียเจ้าของร้านทอง ซึ่งมีหลากหลายสาขาในตัวเมือง เสียสุเมธอายุมากกว่าเพียงอหนึ่งรอบ ตกพุ่มไม้มาหลายปี ก่อนจะมาพบกับเพียงอ และตกลงอยู่กินกันอย่างออกหน้าออกตา แต่ก่อนหน้านั้นก็มีข่าวคราวในทางลบออกมาบ้างเป็นระยะ ในเรื่องผู้หญิง นกรได้ยินคนเก่าคนแก่บางคน คุยกันในตลาด ถึงความเจ้าชู้ของเสี่ยหนุ่มใหญ่คนนี้ สาเหตุที่เมียเก่าตายไป ก็เพราะตรอมใจในความมักมากของสามี ก็ อย่าลืมว่าทูเป็นผู้หญิง แล้วน้าก็เป็นผู้ชาย ความจริงเราน่ะ ก็ไม่ได้มีความเกี่ยวพันกันทางสายเลือด การที่จะมาอยู่ร่วมบ้านกัน นาว่ามันไม่เหมาะเท่าไหร่นักนะ นกรให้เหตุผล เขารู้ว่าเด็กสาวนั้นเข้าใจดีในเหตุผลข้อนี้ แต่จะมีสาเหตุอะไรอีก ที่ทำให้เพียงพทูยืนกรานแข็งขันผิดไปจากทุกครั้ง ที่พอได้รับคำปลอบโยนจากเขา เจ้าหลอนก็ยอมกลับบ้านโดยมีเขาพาไปส่ง ที่เมื่อก่อนทูก็ยังมาอยู่ที่นี่ได้เลยนะคะ เพียงพทูเงยหน้าแย้งเสียงสั่น นั่นมันเมื่อก่อน ตอนนั้นน่ะทูยังเด็ก แต่ตอนนี้ทูโตเป็นสาวแล้วนะ อ๋อ ก็เพราะทูโตเป็นสาว นกรก็คงกลัวสาวๆของน้าจะเข้าใจผิดใช่ไหมล่ะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะทู รีบปฏิเสธ เขายังไม่ได้ตกลงคบหากับใคร จึงไม่ต้องเกรงกลัวสาวที่ไหนทั้งนั้น แต่เขาต้องการรักษาเกียรติศักดิ์ศรีของเธอต่างหากล่ะ ถ้าไม่ใช่ ก็คงเป็นเพราะนกรรังเกียจทู ที่ทูเป็นเด็กกำพร้า ภาระทั้งนั้น เสียงสั่นเครือตัดพ้อในโชคชะตาชีวิตของตัวเอง ไปกันใหญ่แล้ว เอาอะไรมาพูดน่ะ โธ่ทู ทำไมงอแงแบบนี้ล่ะ ฟังน้าบ้างสิ นกรบ่นอุบอ่อนอกอ่อนใจ นึกอยากจะจับร่างบางของเด็กสาวแสนดื้อ ขึ้นมาหวดให้ก้นลาย แต่ไม่อาจทำได้ เพราะในตาสีโศกคู่นั้น วาวอนขอร้องเขาอยู่ในที เขาไม่ใช่คนใจแข็งเท่าไหร่นัก ยิ่งกับเพียงพทูด้วยแล้ว เขาไม่เคยขัดใจเธอมาแต่ไหนแต่ไร ไม่มีใครเข้าใจทู ไม่เอานะมีเหตุผลหน่อยนะคนดีของน้า ถ้าอยากมาหาน้าก็มาอีกได้แต่ตอนนี้กลับบ้านก่อนนะน้าจะไปส่ง อ้อเป็นห่วงทูมากนะ เขาส่งสายตาวิงวอนให้เด็กสาว เพียงพทูลุกขึ้นจากที่นั่งที่ตัวเองนั่งอยู่ ก่อนจะมาทรุดร่างลงต่อหน้าเขา เด็กสาวก้มลงกราบทั้งน้ำหูน้ำตา ให้ทูอยู่กับนกรนะคะทูไม่มีที่ไปแล้วจริงๆนกรถึงกับถอนหายใจ ไหนบอกน้ามาสิ มีเหตุผลอะไรถึงไม่อยากกลับบ้าน ถ้าเหตุผลนั้นเป็นที่น่าพอใจ น้าจะให้ทูอยู่ต่อ เพียงพทูอึกอักอยู่ครู่หนึ่งเกรงว่าพูดออกไปแล้วไม่รู้ว่านกรจะคิดอย่างไร จะเชื่อในคำพูดของเธอหรือไม่ จึงเลี่ยงบอกเหตุผลอื่น นาออก็รักแต่ผัวรักแต่ลูกของเขาเขาไม่สนใจทูหรอกค่ะ เพียงพทู นกรลากเสียงยาว นี่เราอิจฉาน้องหรือ ก็น้องยังเด็กอยู่นี่นา นาอ้อก็ต้องทุ่มเทเวลาให้น้องเป็นธรรมดา อีกอย่างทูก็โตแล้วรับผิดชอบตัวเองได้แล้ว อ้อเขาถึงไม่ได้มาดูแลอะไรเรามากมาย นี่ถ้าเขาตัวติดกับเราอยู่ตลอดเวลาเราก็จะไม่ว่าเขาจำจี้จำชัยไม่ให้เรามีอิสระอีกหรอกหรือ เสียงเข้มแกมดุไกลๆเปรียบเทียบให้ฟังอย่างยืดยาวเพราะคิดว่าเด็กสาวโตแต่ตัวไม่รู้จักคิด เพียงพทูสายหน้าอย่างคนอวดดื้อผิดหวังกับชายหนุ่มที่เธอมองเห็นเขาเป็นที่พึ่งสุดท้าย นกรไม่เข้าใจทูแต่ก็เอาเถอะค่ะสรุปว่านกรไม่ให้ทูอยู่ด้วย ทูก็จะไปตามทางของทู สิ้นเสียงตัดพ้อร่างบางก็ลุกขึ้นสาวเท้าเรียวเล็กเดินไปที่ประตู ตามทางของทูหรือ เสียงกร้าวถามออกมาดังขึ้นตามหลังคนดื้อรั้นที่กำลังจะเดินพ้นประตูไป อย่างคนที่เริ่มกำลังมีโมโห ค่ะ ทูจะไปให้ไกลจากที่นี่ไปหาห้องเช่าเล็กๆอยู่แล้วก็หางานทำส่งเสียตัวเองเรียน หางานทำฮึ ด้วยวุฒิม หกนี่นะ น้ำเสียงของเขาติดอย่างเล็กน้อย ค่ะ ใบหน้านวลเปื้อนคราบน้ำตาเชิดขึ้นตอบด้วยเสียงมุ่งมั่น นกรบอกเองนะคะว่าทูโตแล้ว ทูก็ควรจะแยกตัวออกมาอยู่คนเดียวได้แล้วจะได้ไม่ต้องเป็นภาระให้กับใครๆอีก นกรจับจ้องเด็กสาวอยู่หลายนาที เขากำลังข่มอารมณ์ขุ่นมัวที่คุกรุ่นอยู่ภายในอก อยากจะจับร่างบางนั้นมาหัวสั่งสอนให้ลดความอวดดื้อถือดีลงบ้าง แค่มหกจะไปทำมาหากินอะไรได้ ไหนบอกน้ามาสิ เขาถามเสียงกร้าว ทูรู้ค่ะวุฒิการศึกษาต่ำคงไม่ได้ทำงานสบายๆนัก กลางวันทูก็อาจจะรับจ้างทำความสะอาด หรือไม่ก็ไปเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ เด็กปั๊มหรือไม่ก็ไปรับจ้างล้างจานตามร้านก๋วยเตี๋ยว ส่วนตอนกลางคืนก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟสาวเชียร์เบียร์ ถ้าไม่เลือกมากก็มีงานให้ทำถมเถไปค่ะ ดวงตาคมกริบวาวโรจน์กับคำว่าสาวเชียร์เบียร์ที่หลุดออกจากปากอิ่มสันระริก ก็เลือกซะหน่อยก็แล้วกันนะ อย่าให้ถึงกับต้องขายตัวขายเรือนร่างกิน ไม่รู้อะไรทำให้นกรโพล่งออกไปอย่างนั้น อาจจะเป็นเพราะเขายังเป็นผู้ชายหัวเก่าที่ยังรับไม่ได้กับอาชีพกลางคืน หากเป็นคนอื่นเขาก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ทุกอาชีพมีเกียรติทั้งนั้น และบางคนก็ไม่มีทางเลือก มีงานอะไรก็ต้องทำเพื่อความอยู่รอด แต่กับคนที่เขารักเหมือนลูกเหมือนหลานเขารู้สึกไม่ชอบใจที่เธอจะไปทำงานกลางคืน คำดูแคลนทำคนฟังเจ็บร้าวที่หน้าอก กลั้นน้ำตาไม่ให้รินไหลออกมาอย่างสุดกำลัง ไม่นึกว่านกรจะพูดจากับเธอรุนแรงขนาดนี้ เพราะเขาไม่เคยไม่เคยเลยสักครั้งที่จะพูดไม่ดีกับเธอนับตั้งแต่รู้จักเขามาแต่เด็กจนโต ที่นกรพูดถือว่าเป็นความคิดที่ดีนะคะ นกรว่าสดสิ่งบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่เคยต้องมือชายอย่างทู จะตั้งราคาสักเท่าไหร่ดีล่ะคะ เสียงสั่นประชดประชันกลับ นึกน้อยใจในคำพูดของชายหนุ่มที่เธอรักและเคารพด้วยหัวใจดวงน้อยๆเรื่อยมา ดวงตากลมสีน้ำตาลช็อกโกแลต มีแววระริกน้อยๆรู้สึกร้อนเผาในกระบอกตา พยายามกลั้นก้อนสะอื้นบอกตัวเองว่าอย่าแสดงความอ่อนแอให้เขาได้รับรู้ แม่งเอ้ย นกรสบถอย่างหัวเสีย ใบหน้าหล่อเหลาเข้มคมออกอาการร้อนเผา ดวงตาคมกริบฉายแววกรายเกรี้ยวอารมณ์เดือดพล่านทะลุร้อยองศา เพียงพทูอยากจะหายตัวไปจากเสียตรงนั้น แต่ก็ยังคงทำใจกล้าเชิดหน้า ต่อตากับเขาเหมือนไม่เกรงกลัวนกรไม่พอใจอะไรล่ะคะ ในเมื่อนกรเป็นคนพูดเองทูก็เห็นดีด้วยก็เลยอยากขอความเห็นเพราะคิดว่านกรน่าจะมีประสบการณ์ในการซื้อมาบ้าง ทูก็เลยอยากได้คำแนะนำ ซึ่งทูมั่นใจว่าหากทูประกาศออกไปจะต้องมีลูกค้ามาต่อแถวเข้าคิวซื้ออย่างแน่นอน ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องประกาศเรียกใครให้เสียเวลาหรอก ถ้าทูจะขายน้าก็รับซื้อ น้าจ่ายไม่อั้น ชายหนุ่มสวนกลับทันควันแบบไม่ต้องคิด เพียงพทูเบิกตากว้างตกใจ และไม่เข้าใจอารมณ์ของชายหนุ่มเลย เขาเป็นคนพูดจาหาเรื่องแดกดันผลักไสเธอเองแท้ๆยังจะมาดึงเธอให้อยู่ใต้อานัตเขาอีกทำไม ในเมื่อเขาไม่ต้องการให้ความช่วยเหลือเธอตั้งแต่แรก ของคุณภาพดีราคาก็ต้องสูงหน่อยนะคะ นกรจะให้ทูเท่าไหร่ล่ะคะ พอที่ทูจะซื้อบ้านเดี่ยวเป็นของตัวเองสักหลังได้ไหม ความน้อยใจในคำพูดของนกรและคับแค้นใจที่ตนเองต้องแบกรับเป็นทุนเดิมโพลงถามเขาออกไปพร้อมกับหยาดน้ำใสหยดออกมาจากดวงตาหม่นช้ำ นกรเป็นต้นแบบของผู้ชายในฝันของเพียงพทู อาจจะเป็นเพราะเธอไม่มีพ่ออาศัยอยู่กับน้าสาวเพียงสองคน ความอบอุ่นและการเอาใจใส่ที่ได้รับจากนกร จึงทำให้เธอรักและเทิดทูนเขาอย่างบุพการีแต่พอเริ่มแตกเนื้อสาวเธอรับรู้ถึงความเปลี่ยนไปในความรู้สึกของตัวเอง เธอเฝ้ามองเขาด้วยความรู้สึกพิเศษมาตลอด ดวงตาแข็งกร้าว ฉายแววความร้าวรานออกมาไม่แพ้กัน สองมือแกร่งกระชากร่างบางเข้ามาประชิด ออกแรงบีบจนหญิงสาวเม้มปากไม่ให้เสียงร้องจากความเจ็บปวดเล็ดลอดออกมา นกรอยากย้อนกลับไปเริ่มต้นใหม่ ค่อยๆใช้ความนุ่มนวลเข้าเกลี้ยกล่อมคนกำลังมุทะลุเอาแต่ใจ แต่ความรู้สึกบางอย่างที่เขาเองก็กดทับมันไว้ด้วยความเหมาะสมเป็นตัวผลักดันให้เขาเดินหน้าต่อ ทรัพย์สินทุกอย่างในกรรมสิทธิ์ของน้านกรตอบ ราวกับเป็นการยื่นข้อเสนอให้อีกฝ่ายพิจารณา ในตาคมวาวแข็งกร้าวจะจ้องดวงตาหวานฉ่ำพราวไปด้วยหยาดน้ำ ที่เขาคิดว่ามันฉายแววดื้อดึงท้าทายอยู่ในที เพียงพทูเกลี่ยคราบน้ำตาที่ไหลอาบบนใบหน้า จ้องเขาพร้อมกับเอ่ยตอบเสียงหยัน เวทนาโชคชะตาของตนเองอย่างเหลือเกิน ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้มั้งคะ ทูรู้ว่านกรรวยใช่เล่น ชีวิตทูก็มีค่าแค่เพียงเศษเงินของนกร ตกลงค่ะ ทูขายให้นกร สิ้นเสียงสั่นเครือเสียงสะอึกสะอื้นก็เข้ามาแทนที่ ในความเป็นต่อที่รู้สึกหลังจากยื่นข้อเสนอให้เด็กสาวแล้ว ทำให้ตัวเขารู้สึกตัวเองคล้ายกับผู้ใหญ่รังแกเด็ก เพราะแววตาฉ่ำพราวคู่นั้น มองมายังเขาไม่ยอมหลบ มือใหญ่อยากเอื้อมไปจับไหล่บางเพื่อปลุกปลอบแต่ก็ต้องตัดใจลดมือลง นกรลอบถอนหายใจหนักๆนึกตำหนิตัวเองที่ใจร้อนวู่วามใช้อารมณ์แก้ปัญหา ประชดประชันกับคนกำลังเลือดร้อนจนเกิดเรื่องราวบานปลาย ทั้งที่ตัวเองก็รู้ว่าการที่จะสยบวัยว้าวุ่นต้องใช้หลักจิตวิทยาเข้ามาช่วยอย่างมาก เขาพลาดเอง เลิกพูดเถอะ ในเมื่อทูตกลงขายน้าก็รับซื้อไว้ ต่อไปก็ไปทำสัญญาซื้อขายกันให้เรียบร้อย สัญญา ทำไมต้องทำด้วยล่ะคะ ไม่จำเป็นหรอกค่ะ ยังไงทูก็ต้องอยู่ที่นี่อยู่แล้ว หรือเออนกรไม่ไว้ใจทูกลัวทูโกงนกรใช่ไหมคะ ไม่ใช่ นาแค่อยากทำให้มันถูกต้องจะได้ไม่มีใครมาว่าได้ทีหลัง นกรพยายามอธิบายแต่เพียงพทูเหนื่อยล้าแทบไม่อยากรับรู้อะไร ร่างบางทรุดลงกับโซฟาอย่างไร้เรี่ยวแรง แข้งขาสั่นระริก ช่างเถอะ จากนี้เขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เขา ขอให้เธอหลุดพ้นออกมาจากบ้านหลังนั้นของน้าสาวก็พอ เธอรักเพียงออยากอยู่กับเพียงอเหมือนที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเพียงอไม่ได้รักเธออย่างแต่ก่อน ค่ะก็ตามใจนะกร สำหรับแม่ค้า ลูกค้าคือพระเจ้าอยากทำอะไรก็ทำ จองรักเมียจำยอม บทที่สอง รถหรูราคาแพงลิบสมกับฐานะเจ้าของโรงแรมห้าดาวชื่อดังหลายแห่ง จอดสนิทหน้าบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่ พื้นที่โดยรอบกว้างขวาง นกรลงมาจากฝั่งคนขับ แล้วอ้อมมาเปิดประตูให้คนที่มาด้วย เพียงพทูยังคงนั่งเฉยไม่ยอมลงจากรถ เธอไม่อยากกลับมาที่บ้านหลังนี้ เพียงพทูเกลียด มาเถอะจะได้จัดการอะไรอะไรให้เรียบร้อย ถ้าทูไม่อยากอยู่ที่นี่น้าสัญญาว่าจะไม่พาทูมาที่นี่อีก ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย คำพูดชัดเจนและแววตาเข้มคมราวกับให้คำมั่น ทำให้เด็กสาวยอมลงจากรถด้วยความเชื่อใจ เพราะความไว้วางใจที่มีต่อผู้ชายตรงหน้า จัดการเรื่องราวให้เสร็จก็ดีเธอจะได้ไม่ต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับใคร ในบ้านหลังนี้อีก นกรแน่ใจนะคะที่ตัดสินใจรับทูเข้าบ้าน อะไรไม่รู้ทำให้เพียงพทูถามย้ำกับลูกค้า จะอะไรเสียล่ะเธอกลัวเขาจะเปลี่ยนใจ แน่ใจสิ ทูล่ะ ย้อนถามแล้วก็พูดติดต่อกันไปเหมือนไม่เดือดเนื้อร้อนใจ ที่การพูดคุยก่อนหน้าจะเป็นโมฆะ แต่ในใจก็แอบลุ้นรอคำตอบ อยากเปลี่ยนใจหรือเปล่า ยังทันนะ ถ้าเปลี่ยนใจก็ลืมเรื่องที่เราคุยกันซะ แล้วครั้งนี้ก็จะเหมือนทุกครั้งที่น้ามาส่งทูกลับบ้าน ทูไม่เปลี่ยนใจค่ะ น้ำเสียงเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ การออกไปจากบ้านหลังนี้คือสิ่งที่เธอตั้งใจทำมาตลอดระยะหนึ่งปี ดีงั้นเราจะแต่งงานกัน คะ ทูคิดว่า เออต้องขนาดนั้นเลยหรือคะ แค่นกรมาบอกให้น้าอ้อได้รับทราบก็พอ ไม่เห็นจำเป็นจะต้อง สำหรับน้าเห็นว่าจำเป็นมาก สัญญาซื้อขายตลอดชีวิตเป็นเครื่องการันตีระหว่างเรา แต่เพียงพทูกำลังจะแย้งต่อเจ้าของบ้านก็ลงมาจากชั้นสองหลังจากได้รับรายงานจากแม่บ้าน น้าเป็นห่วงทูแทบแย่แน่ เพียงออบอกหลานสาวเช่นทุกครั้งที่เธอหายตัวไปจากบ้านและกลับเข้าบ้าน เธอรักเพียงพทูไม่แพ้ลูกในไส้เพราะเธอเลี้ยงเพียงพทูมาตั้งแต่ขวบกว่าๆประหนึ่งตัวเองเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวจะนับว่าเป็นลูกสาวคนโตก็ยังได้ ตอนเด็กๆเพียงพทูเลี้ยงง่ายไม่ดื้อรั้น อยู่ในโอวาทว่านอนสอนง่าย มาเริ่มพยศดื้อรั้นเมื่อไม่นานนี้เอง อาจจะเป็นเพราะเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเปลี่ยนแปลงไปตามวัยประสาวัยรุ่นที่มักจะมีเรื่องปวดสมองมาให้ผู้ปกครองปวดหัวเสมอ ทูขอโทษค่ะน้าอ้อ ต่อไปนี้จะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ เพียงพทูพูดกับน้าสาวผลาร่างออกห่างจากร่างอวบท้วมที่สวมกอดเธอเมื่อครู่ หันไปมองทางด้านข้างที่มีร่างสูงสง่าของคนมาส่งยืนอยู่ ทูขอตัวก่อนนะคะ เพียงพทูขอตัวกลับไปที่ห้องส่วนตัวปล่อยให้นกรเป็นคนจัดการเองทุกอย่าง เด็กสาวรีบเก็บข้าวของเท่าที่จำเป็นลงกระเป๋า เสียงทุ้มทรงพลังอำนาจของเขา ดังขึ้นไปถึงชั้นสอง ซึ่งเด็กสาวกำลังเก็บข้าวของเครื่องใช้ เธอพยายามเงี่ยหูฟังแต่ก็จับใจความไม่ได้ จริงหรอกรเธอกับยายทูไปรักกันตอนไหน ยังความสงสัยให้กับเพียงอเพราะเธอไม่เห็นท่าทางที่เปลี่ยนไปของเพื่อนสนิท เราไม่เกี่ยงเรื่องสินสอดนะ อยากได้เท่าไหร่ก็ว่ามา เกรงว่าจะไม่ได้นะคุณกรณ์หลานของเรายังเด็กอายุแค่สิบแปดเอง ผมว่าเราให้เยทูเรียนจบก่อนน่าจะดีกว่า เสียงทุ้มของคนร่างท้วมแทรกขึ้น หน้าตึงแสดงถึงความไม่พอใจอย่างมากร้อนรนแปลกๆตั้งแต่นกรออกปากขอแต่งงานกับเพียงพทูหลังจากที่มาถึงไม่นาน ผมแค่มาบอกให้ผู้ปกครองของทูได้รับทราบเท่านั้น ไม่ได้มาขออนุญาตครับ นกรสูดลมหายใจเข้าลึก ก่อนพูดถึงเจตนาของตน เขาคิดว่าพอจะเดาสาเหตุที่เพียงพทูไม่อยากอยู่ที่นี่ได้เลาๆบ้างแล้ว เขามองเพียงอแวบหนึ่ง โดยรู้จักนิสัยใจคอเพื่อนดี และรู้ดีถึงคำตอบที่จะได้รับ เพียงอไม่ได้คิดจะปฏิเสธเพื่อนรักอยู่แล้ว เธอเองก็กำลังคิดหาทางแก้ปัญหาหลานสาวไม่อยากอยู่บ้านพอดี หลายครั้งที่เพียงพทูขอออกไปเช่าห้องอยู่ลำพัง พอเธอถามถึงสาเหตุ ก็ได้รับคำตอบเป็นความเงียบ ซึ่งเธอไม่อนุญาตและได้ให้เหตุผลกับหลานสาวว่าเป็นผู้หญิงออกไปอยู่คนเดียวอาจจะมีอันตรายรอบด้าน เป็นเหตุให้เพียงพทูไม่ค่อยกลับบ้าน หายไปอยู่กับเพื่อนคนนั้นทีคนนี้ที เธอเป็นห่วงหลาน เกรงว่าจะถูกชักชวนไปในทางที่ไม่ดี แต่ถ้าเป็นนกร การที่เพื่อนรักเข้ามาพูดเรื่องแต่งงานระหว่างเขากับเพียงพทู เธอคิดว่าเป็นเวลาที่ดี เธอจะได้ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง ในจะหลานที่กำลังจะเข้าเรียนระดับอุดมศึกษา ในจะลูกแฝดที่กำลังจะเข้าโรงเรียน หลานสาววัยรุ่นอยู่ในช่วงวัยที่กำลังเปลี่ยนแปลง จะได้มีคนรับช่วงดูแล อีกทั้งเพียงพทูก็สนิทกับนกรมาก เชื่อว่าชายหนุ่มน่าจะรับรู้ ในสิ่งที่เพียงพทูปิดบังเธอเอาไว้ มีนกรเข้ามาดูแลเพียงพทูให้เช่นนี้ เป็นการดีต่อเธออย่างยิ่ง เธอไม่มั่นใจในความรู้สึกที่นกร มีต่อเพียงพทูนัก แต่ที่ต้องอ้างเรื่องการแต่งงาน เพราะเธอเชื่อว่านกรอยากให้เกียรติหลานสาวและเธอ จึงจัดการให้ออกหน้าออกตา ไม่เป็นที่ครหาในภายหลัง ส่วนความรู้สึกของหลานสาว เธอมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม เพียงพทูมีใจให้นกร ซึ่งเธอก็หมดห่วง หากเป็นนกร เพื่อนของเธอเป็นคนดี จากระยะเวลาที่คบหากันมานาน นับแต่สมัยเรียน นกรคือสุภาพบุรุษที่สุดคนหนึ่ง ก็ดีเหมือนกันนะคะป๊า ให้คนรักเขาควบคุมกันเอง เยทูเป็นคนใจร้อน อ้อเอาหลานไม่อยู่หรอก ให้ก่อนนั่นแหละ เป็นทั้งผู้ปกครอง เป็นทั้งสามี เราก็จะได้สบายใจยังไงล่ะคะ หันมาบอกสามีเสี่ยใหญ่ที่นั่งหน้าบูด ดูก็รู้ว่าเสี่ยสุเมธไม่ค่อยพอใจในการมาของนกร ยิ่งสาเหตุในการมาวันนี้ ยิ่งแล้วไปกันใหญ่ เพียงอหวานล้อมสามี ซึ่งเธอเข้าใจว่าเขาเองก็รัก และเป็นห่วงหลานสาวของเธอจากใจจริง ดูจากที่เขาเป็นคนอาสารับส่งเพียงพทูไปโรงเรียนด้วยตัวเอง รวมถึงค่าใช้จ่ายส่วนตัวของหลานสาว สามีของเธอก็มีน้ำใจดูแลในเรื่องนี้ อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ที่ผมพูดนี่ก็เพราะหวังดีนะ เห็นว่าเด็กวัยนี้ยังต้องเรียนหนังสืออีกแต่ก็แล้วแต่คุณเถอะ ในเมื่อคุณเห็นดีเห็นงามกับเพื่อนคุณ ก็มันหลานคุณนี่ เสียสุเมธลืมตัวกระแทกเสียงใส่ภรรยาแล้วก็ลุกหนีออกจากตรงนั้น นกรมองร่างอวบท้วมแต่สูงใหญ่เดินหันหลังออกไป พลางกำมือเข้าหากันแน่น หรือว่าที่เพียงพทูไม่อยากอยู่ที่นี่ก็เพราะ ขอโทษแทนเสียด้วยนะกรแกคงเป็นห่วงเยทูน่ะ เพียงอขอโทษ ที่สามีของเธอเสียมารยาท ช่วงนี้สุเมธอารมณ์ไม่ค่อยดีนัก อาจจะเป็นเพราะขาดทุนกับการลงทุนในตลาดหุ้น บวกกับเพียงพทูหายตัวไปจากบ้านหลายวัน สามีของเธอก็ออกตระเวนตามหาด้วยความเป็นห่วง ห่วงหรือหวงกันแน่ นกรพึมพำ กรว่าอะไรนะ เปล่าหรอกเป็นอันว่าตกลงตามนี้ก็แล้วกันนะอ้อ เรื่องงานแต่งงานเราจะเป็นธุระเองทั้งหมด สินสอดจะเรียกเท่าไหร่ก็บอกมาเราจะจัดการให้ พูดอะไรอย่างนั้นละกรเราไม่ได้อยากได้เงินทองข้าวของของนายนะ แต่ถ้ากรจะให้เราอยากให้กรใส่เป็นชื่อเยทูทั้งหมดได้หรือเปล่าล่ะ ได้สิ นกรรับคำรวดเร็ว เราฝากหลานด้วยนะกร ไม่ต้องเป็นห่วงเราจะดูแลเยทูให้ดีเท่าที่สามีคนหนึ่งจะทำได้ จองรักเมียจำยอม บทที่สาม นกรพาเพียงพทูกลับมาที่บ้านของเขาเป็นเวลาค่ำแล้ว ก่อนหน้านั้นเขาได้พาเธอแวะร้านอาหารเพื่อรับประทานอาหารเย็นก่อนเข้าบ้าน นอนห้องเดิมของทูก็แล้วกันนะ เขาบอกขณะช่วยเธอถือสัมภาระข้าวของขึ้นมาบนชั้นสอง ค่ะ เพียงพทูรับคำอย่างว่าง่ายแล้วเดินตรงไปยังห้องที่เธอเคยอยู่ เปิดประตูและวางกระเป๋าเสื้อผ้า กับข้าวของจำเป็นอีกสองสามอย่าง เอาไว้นะกลับมาแล้วก็ค่อยว่ากันว่าจะเรียนต่อหรือจะพักสักปี หรืออยากจะทำอะไรก็คิดไว้นะ นกรบอกเสียงเรียบพลางเดินสำรวจประตูหน้าต่างและเครื่องปรับอากาศภายในห้อง แล้วเออนกรจะไปไหนล่ะคะ น้ามีงานต้องไปเคลียร์ที่สาขาภูเก็ต ทูอยู่บ้านคนเดียวได้ไหมสักอาทิตย์ไม่น่าจะเกินนี้หรอก เลิกคิ้วถามเพื่อความแน่ใจถึงแม้จะรู้ว่าอย่างไรเธอก็สามารถอยู่คนเดียวได้อยู่แล้ว เพราะก่อนหน้านี้ก็ร่ำๆอยากออกไปใช้ชีวิตเพียงลำพังนี่นา ให้ทูไปด้วยนะคะทูไม่เคยไปภูเก็ตเลยสักครั้ง เธอร้องขอตาวาว แต่น้าไปทำงานนะ